วันนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องอาหารเปลี่ยนฮอร์โมนเปลี่ยนค่ะ เคยได้ยินในเรื่องนี้หรือเปล่าคะ คนที่เขาลดน้ำหนักได้สำเร็จหรือว่าหุ่นดีเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอดอาหารนะคะทุกคน แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกกินอาหารนั่นเอง แล้วอาหารที่กินแตกต่างกันเนี่ยแหละค่ะ เลยทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเจ้าแม่แห่งฮอร์โมน อย่างที่เคยบอกเอาไว้นะคะว่าฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยจะสวิงตลอดเลย และถ้าเราอยากลดน้ำหนักอะค่ะ ก็แค่ทำให้ฮอร์โมนเนี่ยนะคะ คงที่แค่นั้นเอง แค่นั้นเองเหรอ ใช่ค่ะ แค่นั้นจริงๆ แค่เข้าใจในเรื่องตรงนี้ ก่อนที่เราจะมาทำ ไอ เอฟ เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ในการที่เราอะค่ะท้องว่างตลอดทั้งคืน จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินนะคะต่ำลง พออินซูพออินซูลินนะคะต่ำลงมากๆ ก็จะทำให้ฮอร์โมนเกลินนะคะสูงขึ้นนั่นเองในตัวอักษรสีแดง ไม่ใช่สีตัวลูกศรสีแดง มันสัมพันธ์กับโรคอ้วนมากๆเลยค่ะ เพราะการที่เราค่ะอดอาหารเช้า ไม่ใช่ว่าทำ ไอ เอฟ ไม่ได้นะคะ แต่มื้อแรกของวันหรือว่าที่เรียกว่าอาหารเช้า มื้อเนี้ยค่ะไม่ควรขาดเลย ยิ่งคนใช้สมองทำงานนะ ยิ่งขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะจะทำให้เราอะค่ะเป็นโรคร้ายในที่สุดนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าทุกคนเลยเนี่ยจะเป็น แต่ว่าถ้าเราใช้สมองหนักๆค่ะ แล้วก็ใช้งานที่มันมันมากอะคือเรารู้ใช่ไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยต้องการพลังงาน แต่เราใช้งานหนักๆให้เขาอดอาหารนะคะ เขาก็จะกัดกินเซลล์ไปเรื่อยๆ คือ ไอ เอฟ อะดี แต่ว่าต้องทำแบบช่วงเย็นๆ คือถ้าเรางดอาหารเช้ากับอาหารเย็นอะอังแนะนำให้งดอาหารเย็นดีกว่าค่ะ มา มาที่ตรงนี้กันต่อ พอเกลินนะคะสูงขึ้น ก็จะทำให้เราอะค่ะอยากอาหารมากๆในมื้อถัดไป มีใครกล้าสารภาพไหมคะว่าเวลาที่เราหิวเนี่ยเราไม่ค่อยจะเลือกกินหรอกจริงๆ ตัวอังเองก็เป็นค่ะ คืออะไรที่อยู่ตรงหน้าหรืออะไรที่เราอยากเนี่ยเราจะควบคุมไม่ได้ค่ะทุกคน คือไม่ใช่ว่าคนที่เขาหุ่นดีเนี่ยเขาไม่กินอะไรเลยนะ เขายังกินนะคะ ขนมขนมอะไรเงี้ยก็ยังมีกินบ้าง แต่ว่าเขาจะรู้ประมาณตัวเองถูกค่ะ ว่าเขาต้องกินเท่าไหนกินยังไง ก็เพราะว่าเกลินนะคะมันไม่ได้พุ่งขึ้นสูงนั่นเอง เขาก็เลยสามารถควบคุมได้ค่ะว่าต้องกินเท่าไหน พอเกลินสูงอะค่ะ เราก็จะมีแนวโน้มว่าเราเนี่ยจะกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงนั่นเอง ก็คือพวกของทอดของหวานต่างๆ แต่ร่างกายของเราไม่ต้องการตรงนี้เลยค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยก็ต้องการวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีนที่ดี ไฟเบอร์ต่างๆ พอเราควบคุมตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ก็จะทำให้เราน้ำหนักเกินไปจนถึงโรคอ้วนในที่สุด และถ้าเราอะค่ะอดอาหารประจำ คืออดอาหารเช้าอะค่ะ แล้วตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยเนาะว่าเรากินอะไรบ้าง เพราะเราควบคุมในส่วนของโปรตีนไม่ได้ค่ะ เรากินโปรตีนลดลงนะคะ มวลกล้ามเนื้อค่ะก็จะลดลง แล้วเคยได้ยินไหมคะว่ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยคือเตาเผาร่างกายเลยนะ พอตรงนี้ค่ะลดลงเนี่ยนะคะ จะทำให้การเผาผลาญของร่างกายหรือว่า บี เอ็ม อาร์ ค่ะลดลงต่ำลง แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเราไม่สามารถกินอาหารที่แคลอรี่ต่ำได้ทุกวัน มันก็ต้องมีปาร์ตี้มีสังสรรค์ต่างๆ แล้วพอเรากลับไปกินอาหารปกติหรือว่าแคลอรี่ที่ไม่ได้ต่ำแล้วค่ะ ก็เลยทำให้เราค่ะอ้วนง่ายขึ้นนั่นเอง แค่เราเข้าใจแผ่นเนี้ยแผ่นเดียวอ่ะมันทำให้การลดน้ำหนักของเราอ่ะง่ายขึ้นแล้วนะจริงๆ คือเทรนเนอร์อ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ตัดขนมของหวานหรือของที่เราอยากกินเลยนะคะ แต่เขาแค่จะบอกเราว่าเราควรที่จะต้องกินอาหารที่ร่างกายต้องการก่อน ก่อนที่เราจะอยากกินอาหารที่ตัวเราเองค่ะต้องการนั่นเอง แล้วเจอกันในโปรแกรมลดไขมันลดน้ำหนักนะคะ บ๊ายบาย